หลอนอาคารหก
หมิว ทำไมโรงเรียนเราถึงต้องทำบุญที่อาคารหกทุกๆวันอังคารน่ะ เธอย้ายมาเรียนที่นี่ แต่ไม่รู้ประวัติโรงเรียนนี้เลยเหรอ เล่าให้ฟังหน่อยครับ ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ยายไม้ยายหมิวก้มหน้าของพวกเธอแล้วตั้งจิตตั้งใจเรียนซะเดี๋ยวนี้
เพราะเธอเลยเห็นไหม แฮ่ๆก็คนมันคาใจนี่นะ
ยังยังอยากจะกินไม้บรรทัดหรือยังไง
ค่ะคุณครู มายและหมิวเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่หมิวเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาก่อนมายนานแล้ว มายเพิ่งย้ายมาเรียนใหม่ช่วงกลางเทอม และเมื่อเธอเห็นว่าที่อาคารหกทุกๆวันอังคารจะมีการทำบุญเป็นประจำ เธอจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจ นั่งลงนั่งลง แล้วเล่ามาซะดีๆ ฉันจะเล่าเท่าที่ฉันรู้นะ จ้าคุณเพื่อนคนสวย ย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนนู่น ก่อนจะสร้างโรงเรียน ที่ตรงนี้เคยเป็นป่าช้ามาก่อน และตรงพื้นที่อาคารหกปลูกทับอยู่ มันก็เคยเป็นที่ตั้งของศาลาพักศพมาก่อน ทำให้หลังจากสร้างโรงเรียนขึ้นมา มีครูกับนักเรียนหลายคน ต้องพบเจอกับเรื่องราวชวนขนหัวลุก โดยเฉพาะที่อาคารหก ว่ากันว่าอาถรรพ์ของอาคารหก ทำให้นักเรียนกระโดดตึกตายปีละหนึ่งคน จึงมีการทำบุญอยู่เป็นประจำนี่แหละ โห ยังกะพล็อตหนังผีอ่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ แล้วเธอเรียนมาหลายปีอ่ะ เธอเคยเจอหรือเปล่า ไม่อ่ะ แต่ฉันเชื่อว่ามีจริง ไม่เคยเจอแล้วทำไมเชื่อฮะ
แต่ว่าครูเคยเจอนะ
ตกใจหมดค่ะอาจารย์
พวกเธออยากจะฟังเรื่องขนลุกขนลุกของครูไหมล่ะ
รอบที่สามพันแล้วนะคะอาจารย์
ชิ
หนูอยากฟังค่ะ ฮะ
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ครูเป็นครูใหม่ยังหนุ่มยังแน่น ครูเป็นครูที่ขยันทำงานมากๆแล้ววันหนึ่ง ครูทำงานอยู่โรงเรียนจนดึกครูจำได้แม่น ว่าตอนนั้นเป็นเวลาสามทุ่ม ครูกำลังจะกลับบ้าน และในระหว่างที่ครูเดินไปตามทางเดินครูก็มองไปเห็นเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนป้ายตรงทางเดินครูจึงเดินเข้าไปหา แต่น่าแปลกว่าในระหว่างนั้น ครูรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกและพอครูถามเด็กคนนั้นไปว่า เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ยอมกลับบ้านเด็กคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมามองครู มันเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดที่ครูเคยรู้สึกมาในชีวิต ดวงตาของเด็กผู้หญิงคนนั้นแดงก่ำน้ำตาที่ไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองข้างของเธอเป็นสีเลือด และพอครูสังเกตดูที่ป้ายครูก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าป้ายมันอยู่ติดกับผนังมากๆไม่มีทางที่คนจะขึ้นไปนั่งได้แน่ๆ
แล้วครูทำยังไงคะ
ครูก็วิ่งตีนแตกไปเลยนะสิ <laughs>
ฉันฟังเรื่องนี้จนเอียนแล้วแก มายไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่ครูพรทิพย์เล่าให้ฟังสักเท่าไหร่ และไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์อาคารหกอีกด้วย ทุกครั้งที่มีการทำบุญ มายมักจะหนีไปนั่งเล่นคนเดียวในห้องเรียน นี่เธอไม่เข้าร่วมทำบุญอีกแล้วเหรอ ก็มันน่าเบื่อนี่แก จนกระทั่งวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่มายต้องมาโรงเรียนแต่เช้ากว่าปกติ เพราะแม่เธอต้องเข้างานตั้งแต่เช้ามืด เธอจึงไปนั่งรอเพื่อนๆอยู่ในห้องเรียน คงอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะมีใครมามั้ง แต่จู่ๆ มายก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน วิ่งหนักๆมาตามทางเดิน ก่อนที่จะมีร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งเข้ามาในห้องเรียน เธอหันหน้ามามองดูมาย สองแก้มของเธอเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา มายดูไม่คุ้นหน้าเด็กผู้หญิงคนนี้เลย เธอเป็นใครมาแต่เช้าจังอะ เหมือนฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ แต่กลับก้มหน้าก้มตาร้องไห้อย่างหนัก เธอเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ใจเย็นๆนะ มายพยายามปลอบและค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่จู่ๆ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งออกจากห้องเรียนไป มายรีบวิ่งตามไปด้วยความสงสัย แต่ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็วมาก มายพยายามมองหาเธอ ก่อนที่จะพบเธออีกครั้ง มายตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่าตอนนี้ เด็กหญิงแปลกหน้าได้ปีนออกไปยืนอยู่นอกระเบียงชั้นสี่แล้ว ไม่ ไม่นะ อย่า เธอรีบวิ่งไปดูข้างล่างตึกในทันที แต่ปรากฏว่า เธอไม่พบกับใครเลย ไม่มีใครอย่างนั้นหรอ และ แล้วเมื่อกี้มันคืออะไร ไมค์ทั้งงุนงงทั้งหวาดกลัวไปหมด เธอพยายามคิดทบทวนว่าสิ่งที่เธอเห็นมันคืออะไร จนกระทั่งเมื่อหมิวมาถึงโรงเรียน ไมค์ก็เล่าเรื่องราวน่าขนลุกให้กับหมิวฟัง ด้วยอาการที่ยังสั่นไปทั้งตัว คนที่เธอเห็นคงเป็นวิญญาณของรุ่นพี่ที่เคยกระโดดตึกฆ่าตัวตายที่นี่ ว่ากันว่าคนที่ฆ่าตัวตายเมื่อกลายเป็นผี จะต้องฆ่าตัวตายแบบนั้นซ้ำๆจนกว่าจะหมดอายุขัยของตัวเอง ฉันกลัวนะแก แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา ไมค์ก็เปลี่ยนตัวเอง หันมาเข้าร่วมทำบุญที่อาคารหกอยู่ตลอด อย่างไม่มีคำว่าเบื่ออีกเลย
เรื่องนี้จบลงแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ